ต่อไปจะเป็นการใช้ loop while แสดงข้อความลูกแกะตัวที่1ถึง10 ออกทางจอภาพนะครับ วิธีการให้เราประกาศตัวแปรมา1ตัวแปร ในที่นี้กำหนดเป็นตัวแปรชื่อตัวแปร num มีชนิดข้อมูลเป็น integer ตัวแปร num จะทำหน้าที่ในการแสดงผลตัวเลขตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 10 นะครับ คลิกโอเค โจทย์ระบุว่าให้แสดงผล1ถึง10 ให้เรากำหนดตัวแปร num มีค่าเป็นค่าเริ่มต้นก็คือ 1 จากนั้นใช้ loop while โดยใน loop while นั้นจะทำหน้าที่ในการที่จะหาข้อความซึ่งเป็นค่าจริงหรือเป็นเท็จ โดยเมื่อเป็นจริงจะทำไปฝั่งลูกศรที่เป็น true หากเป็นเท็จจะออกจากการวนลูป โดยนักศึกษาจะต้องกำหนดเงื่อนไขให้เป็นจริงดังนี้ ถ้า num มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 10 จริง ให้แสดงผลลูกแกะตัวที่ 1 เลข 1 มาจากตัวแปร num จากนั้นให้ใช้คำสั่ง assign กำหนดให้ num มีค่าเท่ากับ num บวก 1 ขออธิบายดังนี้นะครับ ใน loop while มีขั้นตอนในการทำงานดังนี้ เมื่อเราประกาศตัวแปร num แล้ว เราจะกำหนดให้ num มีค่าเท่ากับ 1 เป็นค่าเริ่มต้นหรือ start value จากนั้นนำมาเปรียบเทียบใน while ก็คือถ้า num มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 10 จริง ให้แสดงผลลูกแกะตัวที่ num ในที่นี้รอบที่ 1 num มีค่าเป็น 1 จากนั้นให้ assign ค่าโดยการเพิ่ม num ไป 1 ค่า ซึ่งจะเป็น step num บวก 1 มีค่าเป็น 2 num มีค่าเป็น 2 ขึ้นไปเปรียบเทียบใหม่ว่าถ้า 2 มีค่าน้อยกว่า 10 จริง ก็ให้แสดงผลลูกแกะตัวที่ 2 และ num เป็น 2 บวก 1 เป็น 3 ก็ดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง num มีค่าเป็น 11 ซึ่ง 11 มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 10 เป็นเท็จออกจากลูป เรามารันโปรแกรมดูนะครับ คลิกรันจะเห็นว่าโปรแกรมแสดงผลลูกแกะตัวที่ 1 ถึง 10 โดยใช้คำสั่ง while ครับ